สวัสดีชาวราศีกันย์นะคะสำหรับคลิปนี้จะมาดูเรื่องราวความรักของคุณนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะ พลังงานไพ่ก็คือจะอยู่ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนนั่นเองนะคะไม่รู้สึกว่าจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะความรักของคุณนั้นจะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นหรือเปล่าหรือว่าจะติดขัดอะไรตรงไหนไหมนะคะกับท่านที่เงียบๆนิ่งๆนะหรือว่าความรักที่ไม่ได้เป็นอย่างที่เราปรารถนานะคะเราและเขานั้นจะมีการได้เคลียร์กันปรับความเข้าใจกันแล้วก็จูนกันในลักษณะที่ดีขึ้นหรือเปล่านั่นเองนะคะสำหรับการเปิดไพ่จะเป็นพลังงานโดยรวมนะตรงบ้างไม่ตรงบ้างบางกรณีสามารถที่จะสลับกันก็มีด้วยเพราะฉะนั้น นี่ไม่ใช่ดวงของเราคนเดียวนะคะก็ต้องพิจารณาเอาเองด้วยว่าพลังงานของเราตรงกับจุดไหนนั่นเองนะคะชมเพื่อเป็นแนวทางนะ สำหรับชาวกันจะเกิดในระหว่างวันที่ 24 สิงหาคมถึงวันที่ 23 กันยายนการแบ่งวันที่ก็จะตามแบบศาสตร์ตะวันตกนะคะเพราะฉะนั้นวันที่จะไม่ตรงกับศาสตร์ไทยแล้วก็สามารถรับชมได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็แบบราศีนะคะ ก็ยังแนะนำให้ชมควบคู่กันนะเพราะว่าในบางครั้งเนี่ยไพ่ก็จะมาตรงกับลัคนาก็ได้หรือบางครั้งสามารถที่จะมาตรงกับราศีก็ได้นะคะอันนี้ก็ไม่แน่ไม่นอนนะส่วนท่านใดสนใจที่จะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะได้ฝาก ID ไลน์ที่ใต้คลิปนะคะ เข้าสู่เรื่องความรักนะช่วงนี้ลักษณะเหมือนกับว่า ไม่ค่อยเติมเต็มนะคะไม่ค่อยสนใจกันปล่อยปละละเลยความรักอยู่ใครอยู่มันหันหลังให้กันไหมนะคะ เป็นไพ่ The Hermit ตามมาด้วยนะคะไพ่ Major Arcana เนี่ยก็คือ พลังงานซะส่วนใหญ่เนี่ย คือจะต่างคนต่างอยู่ไหมอยู่ในที่ที่ของใครของมันนะคะคนนึงก็ออกแนวเหมือนกับว่าจะมีโลกส่วนตัวเก็บเนื้อเก็บตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเงียบนิ่งไม่ค่อยคุยไม่ค่อยสนใจ ดูจากลักษณะไพ่แล้วนะเป็นเรื่องของการเงินไงนะคะที่อีกคนนึงเหมือนกับว่าต้องการความมั่นคงในชีวิตนะคะอยากจะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานและการเงินชีวิตความเป็นอยู่ฐานะนะคะก็คือมองถึงเรื่องของฐานะเน้นๆเลยก็เลยทำให้ไปโฟกัสที่การงานซะมากกว่านะคะ คือความรักเอาไว้เป็นเรื่องรองๆเลยนะคะกับชาวราศีกันย์ในตอนนี้ปัญหาเรื่องงานมันก็มีเยอะนะ คือ จะเป็นสภาวะที่คุณไม่มั่นใจในเรื่องของการงานนะคะในช่วง เดือนพฤษภาคมนี้อาจจะเกี่ยวเนื่องกับรายรับที่มันไม่ balance กับรายจ่ายไหมหรือว่ามันน้อยลงก็ได้คืออาจจะมีอยู่แล้วแหละแต่ทีเนี้ยมันน้อยลงก็เลยทำให้เราเหมือนกับว่า รับสภาพนี้ยังไม่ได้นะคะก็เลยทำให้เราจะต้องพยายามในเรื่องของการงานมากขึ้นจนไม่ได้ อะไรกับความรักสักเท่าไหร่นะคะ ทีนี้เหมือนกับว่าคุณจะพยายามมองถึง โอกาสที่จะเข้ามาในเรื่องของการเงินนะคะ หรือไม่ก็จะโปรโมทสินค้าอะไรของคุณนี่แหละที่คุณจะพยายามทำนะคะ ช่องทางการสื่อสาร ช่องทางการติดต่อหรือแม้แต่ส่ง ที่เป็นผลิตภัณฑ์ของเราเป็นงานของเราส่งออกนอกประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยทำให้เราเหมือนกับว่ามุ่งมั่น ในเรื่องของงานอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวนะ งานยุ่งงานเยอะ ทีนี้ตัดภาพมาที่เรื่องความรักเลยแล้วกันนะคะ ความรักเนี่ยนะ ก็เป็นความรู้สึกที่ยังมั่นคงอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าเวลาเราจะไม่ตรงกันนะสำหรับบางท่าน เวลา ที่เราไปทุ่มเทให้กับงาน ก็ไม่ได้มีเวลาให้ กันสักเท่าไหร่นะ แต่ทีเนี้ยนะคะไพ่เสียจะไม่มีนะ ต้องเรียกว่าไม่มีแต่ เราจะต้องทนอยู่กับสิ่งนี้ กับการที่เขาไม่มีเวลาให้เราเนี่ยแหละให้ได้นะคะ เนาะมีราศีกรกฎนะคะ ราศีกันย์ที่จะเข้ามาธาตุลมธาตุไฟนะคะ คุณกำลังเนาะพยายาม ทำในสิ่งที่ตัวเองทำ นะคะ สู้กับ ภาระความรับผิดชอบหน้าที่การงานของเรานะคะ ไปสู่ความสำเร็จแล้วก็อีกไม่นานก็จะสำเร็จแล้วนั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ ไพ่6คทาเนาะก็เป็นไพ่แห่งความสำเร็จไพ่อีกใบหนึ่งแล้วก็ตีคู่มากับไพ่10เหรียญนะคะ คืออนาคตที่จะเข้ามาอันใกล้เนี้ยถึงแม้ว่าตอนนี้อะไรจะยังนิ่งๆอยู่นะคะ แต่เร็วๆนี้จะมีสิ่งดีๆเข้ามาแน่นอน โอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหม หรือไม่ก็เงินที่เข้ามาจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ ที่จะเข้ามาเร็วๆนี้ สิ่งที่เราต้องเก็บเอาไว้ก็คือจะเป็นสภาวะความกังวลของเรานะคะ ในเรื่องของการงาน เราอาจจะผ่านสมรภูมิรบมาเยอะแยะแล้วความเหนื่อยความล้าความอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เก็บมันเอาไว้เอาชนะความรู้สึกตัวเองให้ได้นะคะเนาะเดี๋ยวชัยชนะจะเป็นของชาวราศีกันย์นะคะ เน้นในเรื่องงานเนาะ ส่วนเรื่องความรักเนี่ยก็นั่นแหละเย็นชานะ นิ่งๆเฉยๆ แต่ก็เป็นความรักที่ มั่นคงอยู่นะ หมายถึงว่าจริงใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวจะเปิดความคิดความรู้สึกของคนรักของคุณให้ด้วยว่าเป็นยังไงบ้าง คิดยังไง รู้สึกยังไงนะ ลักษณะไพ่ถ้วยไม่ขึ้นเลย ทางฝั่งเขาเนี่ยก็ต้องการ ความเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะคะ ในบางครั้งที่คุณเป็นแบบนี้เขาก็มีอาการน้อยใจด้วยเหมือนกันนะคะ คิดมากอะไรอย่างนี้ก็มีด้วย บุคคลนี้ก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก่งแล้วก็ฉลาด เป็นคนที่มีซิกเซนส์ในตัวด้วยนะคะ ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆเนาะ ชอบการริเริ่มใหม่นะคะ แล้วก็ยังไงล่ะ มี strength เข้ามาด้วยไพ่ชาวสิงห์นะคะ ก็มาด้วยเช่นกัน มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาเขาเหมือนกันนะ ชาวราศีกันย์นะคะ ไม่ ถ้าไม่ใช่โอกาสในเรื่องของงานก็เป็นบุคคลใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามานะคะ เป็นเด็กเนี่ยแหละที่จะเข้ามา มีความเกี่ยวข้องกับเขานะคะ มาเป็นตัวเลือกด้วยนะ จะบอกว่าอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเขาไม่มีความมั่นใจในตัวชาวราศีกันย์ว่าจะมั่นคงในเรื่องของความรู้สึกสักแค่ไหนนะคะ ไม่มั่นใจไง เพราะว่าคุณไม่เหมือนกับว่า ไปไฟเรื่องงาน ไปทำแต่กับงาน งานยุ่งงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปสนใจในเรื่องของการสร้างอนาคต สร้างฐานะ ในเรื่องของการเงิน อย่างเงี้ย ก็เลยทำให้คุณปล่อยปละละเลยเขา จนเขาเหมือนกับว่าอยากจะเปลี่ยน อยากจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาตื่นเต้นรู้สึกดี เขาอาจจะเผลอใจ เผลอไผลไหม หรือไม่ก็อยากจะเดินไปจากตรงเนี้ยที่มันไม่เติมเต็มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขารู้สึกว่าคุณนั้นน่ะไม่เติมเต็มความรู้สึกให้เขา เขาต้องการความรู้สึกที่มัน ฟูๆอ่ะ มีความโรแมนติกบ้างนะคะ มีความตื่นเต้นในความรัก บ้าง ไม่ใช่จืดชืดอยู่แบบนี้ นะ และอีกหนึ่งอย่างเขาก็เหมือนกับว่า ก็พยายามควบคุมตัวเองอยู่นะ แต่จะคุมได้มากได้น้อย แล้วแต่บางท่านนะคะ คือ เปิดไพ่ดีกว่า ทำไมเขามีอาการกลุ้มๆเนาะ ก็รู้แหละว่ากลุ้มเรื่องเราเนี่ยแหละที่เราเงียบเรานิ่ง เขาอยากจะบอกให้คุณน่ะเปลี่ยนตัวเองบ้างนะคะ อยากจะเขาเรียกว่าปรับสมดุล ในเรื่องของความรักแล้วก็เรื่องงานแยกกันให้ออกด้วย อย่าเอาอย่างใดอย่างหนึ่งจนปล่อยปละละเลยคนที่รักนะคะ เนาะ เปลี่ยนตัวเองนะ อันนี้สิ่งที่เขาเรียกร้องนะคะ ให้ทำอะไรให้มันดีขึ้น ให้มัน รู้สึกว่า ชีวิตรักของเรานั้น มีความสุข มีชีวิตชีวานะคะ มีความรื่นรมบ้าง แค่นั้นเองสิ่งที่เขาขอนะคะ ไม่ได้ขออะไรมากเลย แค่ให้เราเนี่ยมีเวลาให้กันบ้าง แล้วก็ไปเที่ยวกันบ้างนะคะ เขาอยากจะไปเที่ยวนะ อยากจะปลดปล่อยกับความกลุ้มความเครียดที่เขามีอยู่ บางทีออกไปเที่ยว ด้วยกันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของเรานั้นแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น หรือไม่ก็มีความทรงจำที่ดีๆต่อกันนะคะ แล้วก็อาจจะปลดปล่อยความรู้สึกที่มัน เหงาๆเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เติมเต็มให้เขานิดนึงนะคะ ชาวราศีกันเนาะ อาจจะชวนกันไปเที่ยวก็ได้นะคะ เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่อาจจะทำให้เขารู้สึกดีกับเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้สำหรับท่านที่เป็นคู่รักใหม่นะคะ ในช่วงแรกเนี่ยก็คือจะเป็นการเรียนรู้นิสัยซึ่งกันและกันนะ คือเรื่อยๆเลยนะคะ ยังไม่มั่นคงสักเท่าไหร่นะ แต่ในอนาคตนะคะ ในอนาคตเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็เหมือนกับว่า เราจะต้องเรียนรู้กันอีกหลายอย่าง เลยล่ะ นะ คบกันได้นานอยู่นะ ชาวราศีกันย์ แต่ในช่วงแรกอาจจะ ไม่ค่อยมั่นคงนิดนึง หรือไม่ก็เป็นในเรื่องของความรู้สึกที่มันแปรปรวน ไม่มั่นใจกับคนนี้สักเท่าไหร่นักนะคะ เพราะว่าเรายังไม่รู้นิสัยซึ่งกันและกัน แต่พอเราเรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วเนี่ยนะคะ เราจะคลิกกันมากยิ่งขึ้น เราจะรู้นิสัยซึ่งกันและกัน แล้วก็บางเรื่องบางอย่างที่ไม่เข้าใจมันก็จะ เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นความรักที่จริงจังนะ ตอนนี้ นะคะ เขาต้องการอะไร อันนี้คู่รักใหม่นะ ไม่ใช่หมายถึงคนที่คบกันนานแล้วนะ คบกันนานแล้วเนี่ยคือรู้ใจกันแล้วนะคะ ก็คือต่างคนต่างทำหน้าที่ของใครของมัน แต่เพียงแค่ว่าอย่าลืมเติมความหวานให้กันเท่านั้นก็พอนะคะ ก็คบกันได้นานนะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จริงจังกับพลังงานนี้มากนะคะ จริงจังกับการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้มาก แต่ตอนแรกเนี่ยอาจจะมีอะไรที่เขาเรียกว่า มีคู่แข่งไหม มีคู่แข่งที่ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ เราอาจจะคุยหลายคนก็ได้นะ หรือว่าเป็นเขาก็ได้ที่ยังมีตัวเลือกอยู่นะคะ แล้วทีเนี้ยในบางคู่เนาะ ก็เหมือนกับว่าจะมีการ ปิดกั้นตัวเองอยู่ ยังไม่เปิดใจสักเท่าไหร่นะ เพราะก็ยังเป็นอาการกลัวๆอยู่นะคะว่า จะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยหรือเปล่า เพราะว่าเราเคยเดิน ออกมาจากใครสักคนหนึ่งแล้ว คนนั้นก็ยังฝังใจเราอยู่นั่นเองนะคะ ก็ยังมีความรู้สึกจากคนเก่าอยู่ เพราะฉะนั้นการที่จะคบ ใครก็เลยเหมือนกับว่าระมัดระวังตัวมากเป็นพิเศษนะคะ ขอใช้เวลาไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะ ขอให้เราได้มั่นใจก่อน ใช้เวลาเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ มาจะสรุปให้แล้วนะคะ ความรักชาวราศีกันย์ ไพ่อยากบอกอะไรบ้าง ทุกอย่างต้องใช้เวลานะคะ มันจะเป็นไปแบบช้าๆ เรื่อยๆนะคะ คือคบกันไปเรื่อยๆ ดูใจกันไปแบบระยะยาวเลยทีเดียว ชาวราศีกันย์มันก็คือจะเป็นอย่างนี้แหละ นะคะ มีเวลาก็มาเจอกัน มีเวลาก็ชวนกันไปเที่ยว เพื่อที่จะ ขอโทษที เพื่อที่จะสานสัมพันธ์ความสัมพันธ์ของเรานั้นให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น นะคะ ทุกอย่างจะเป็นไป แบบเรียบๆไม่หวือหวาอะไรมากนะคะแต่ก็มีความรักที่มั่นคงดีนั่นเองนะคะคบกันได้นานด้วย เอาล่ะก็ประมาณนี้นะคะกับเรื่องราวความรักของชาวราศีกันย์นะคะก็ชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นหรือท่านใดอยากจะเปิดดวงชะตาโดยตรงเลยนะคะก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้การดูดวงของอาจารย์ก็จะดูแบบวันเดือนปีเกิดนะคะวันเดือนปีเกิดเนี่ยก็จะได้ทราบว่าปีนี้อะไรดีอะไรเฮงอะไรปังความรักจะเป็นแบบไหนแล้วก็คนที่คบอยู่เนี่ยจะเป็นจังหวะ ในดวงชะตาของเรา เจอเนื้อคู่หรือเปล่าในช่วงเวลาที่เราเจอกันคุยกันนะคะ แล้วก็เปิดไพ่เนี่ยก็จะส่องความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราไพ่เนี่ยคือจะอยู่ได้ไม่นานนะคะก็เลยจะใช้เป็นในระยะสั้นนะจะได้ละเอียดเนาะ ดูทั้งวันปี ขอ